สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูมิ้นอีกเช่นเคยนะคะ แต่เอ๊ะวันนี้คุณครูมิ้นจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยอะไรกันนะ ก่อนอื่นเราต้องไปฟังเพลงกันก่อน ดีไหมคะ ไปกันเลยค่ะ
ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอนสวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอนสวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี
เป็นยังไงบ้างคะลูก ได้ฟังบทเพลงไปแล้ว เด็กๆพอจะนึกได้หรือยัง ว่าวันนี้คุณครูจะนำเด็กๆไปเรียนเรื่องอะไร อ่า เก่งจังเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยกลางวันและก็กลางคืน อ่า เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆจ๋า เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ความหมายของคำว่ากลางวันและกลางคืนกันนะคะ อ่า กลางวันหมายถึงระยะเวลาตั้งแต่ย่ำรุ่งจนถึงย่ำค่ำ หรือกลางวันมีแสงสว่างสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบๆตัวเราได้อย่างชัดเจน ส่วนเวลากลางคืนก็หมายถึงช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า จนถึงดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาเช้าวันของวันใหม่ อ่า ในตอนกลางคืน มืดไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยนะคะ อ่า ส่วนในเวลากลางคืนบนท้องฟ้ามีดวงดาวและก็มีดวงจันทร์ เด็กๆจ๋า ต่อไปเป็นการปฏิบัติตนในเวลากลางวันนะคะลูก อ่า เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าในเวลากลางวัน มีแสงอาทิตย์ส่องมาบนโลก ทำให้ร้อนมากเลย เด็กๆไม่ควรเล่นกลางแดดนะคะลูก เมื่อเด็กๆจำเป็นจะต้องออกไปไหนมาไหน เด็กๆต้องสวมหมวกหรือว่ากางร่มทุกครั้งนะคะ ส่วนการปฏิบัติตนในเวลากลางคืนและลูกทำอย่างไร อ่า การปฏิบัติตนในเวลากลางคืน อ่า เพราะกลางคืนนี้มันมืดมิดใช่ไหมลูก เด็กๆไม่เล่นแล้วนะคะ อ่า เด็กๆจะได้เวลานอนแล้วลูก เด็กๆอย่าลืม สวดมนต์ กล่าวดูอาก่อนนอนนะคะ เด็กๆจะได้หลับสบาย นอนหลับฝันดี เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาสรุปบทเรียนกับบทเพลง กลางวันกลางคืนกันนะคะ เอาเราไปร้องพร้อมๆกันเลยค่ะลูก กลางคืนนั้นมีดวงจันทร์ ส่วนกลางวันนั้นมีดวงอาทิตย์ หนูจ๋าอย่าจำให้ผิด หนูจ๋าอย่าจำให้ผิด ดวงอาทิตย์ส่องแสงกลางวัน ส่วนดวงจันทร์ส่องแสงกลางคืน เด็กๆจ๋า อย่าลืมนะคะลูก ไปจำกันให้ได้นะคะ แล้ววันนี้หมดเวลาลงแล้ว คุณครูต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย